เจริญสุขเจริญพรญาติโยมนะผู้มีศรัทธาในบารมีพ่อแก่กรุงเก่าอาศรมฤาษีเณรหรือว่ามีศรัทธาในกุมารเจ้าสัวเฮงนะฝากบอกญาติโยมแล้วกันว่าในทุกๆวันเนี่ยอาศรมฤาษีเณรนะมีการทำพิธีตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสจะยกเว้นวันศุกร์วันเดียวอาศรมฤาษีเณรจะมีพิธีลงพลักหน้าทองและก็เจิมมือเปิดดวงเศรษฐีใหม่ตามรูปแบบโบราณโบราณจะเริ่มทำพิธีสิบโมงครึ่งลงพลักหน้าทองก็เป็นการเสริมเมตตาเสริมบารมีเสริมอาสง่าราศีให้คนรักคนนิยมชมชอบจะไปค้าไปขายไปหาเงินหาทองก็จะได้รับข่าวดีการเจิมมือก็เจิมเพื่อเป็นกำลังพลังใจให้ญาติโยมเจิมมือเนี่ยเจิมด้วยกันสามตำแหน่งตำแหน่งแรกคือหน้าผาก
เปิดณเมตตาให้คนเห็นคนรักนิยมชมชอบอีกอย่างหนึ่งคือจะเจิมฝ่ามือด้านซ้ายเปิดเส้นวาสนาฝ่ามือด้านขวาเปิดถุงเงินการเจิมมือของอาศรมฤาษีเณรเนี่ยจะเจิมด้วยแป้งเสกกวนอูกวนอูคือแป้งเสกแห่งชัยชนะพร้อมกับผงปัทมังอิทิเจมหาราชตีนิสิงเหนและโสรสมงคลที่เราได้ร่ำเรียนมา
เราเป็นคนมีความเชื่อให้ความเชื่อของคนเราเนี่ยมีคุณค่าปัจจัยตรงนี้เราเอาไปทำคุณงามความดีแก่สาธารณประโยชน์ยังไงก็ฝากญาติโยมไว้ด้วยแล้วกันนะใครมีโอกาสจะมาลงพลักหน้าทองจะมาเจอมือเปิดดวงเศรษฐีอาศรมฤาษีเณรเชิญได้ทุกวันนะตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทียกเว้นวันศุกร์วันเดียวนอกนั้นมาได้ทุกวันเลยจ้ะ